สวัสดี วันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องเปรต เพราะว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ย ยังแสดงว่าอบายภูมิเนี่ย มันมี หนึ่งสัตว์นรก สองสัตว์ เดรัจฉาน สามเปรตสี่อสุรกาย ทั้งสี่อย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นอบายภูมิ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะ ไปสู่อบายภูมินั้น ก็ต้องเป็นพวกทำความชั่ว หรือเรียกว่าทำไม่ดี ในครั้งนั้น ยังมี นายพรานคนหนึ่ง นายพรานคนนั้นไปล่าเนื้อ วันหนึ่ง ก็ได้ไปพบพระ ได้ไปพบพระ ท่านก็เลย ให้รับศีลห้าซะ นายพรานก็รับศีลห้า เมื่อรับนายพรานรับศีลห้าเสร็จแล้วนายพรานก็ไม่ได้เนื้อในวันนั้น ก็กลับมาบ้าน เมื่อกลับมาบ้านภรรยาก็ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เนื้อ บอกว่า พระท่านให้ศีลแล้วฆ่าสัตว์ไม่ได้แล้วต่อไปนี้ ภรรยาก็บอกว่าจะเอาอะไรกิน ฆ่าสัตว์ไม่ได้แล้วเราก็ทำอยู่กันได้ยังไง แกเอาศีลไปคืนซะ สามีทนไม่ได้ก็เลยกลับไปหาพระ เมื่อกลับไปหาพระ พระท่านก็บอกว่า ไปบอกพระท่านว่าภรรยาให้เอาศีลมาคืน ทำไมอ่ะ เพราะว่า ต่อไปจะทำมาหากินไม่ได้ พระท่านก็บอกว่าศีลน่ะไม่ใช่ของอาตมา ถ้าจะไปคืนต้องไปคืนพระพุทธเจ้า นายพรานก็จนใจ ก็จึงได้กลับไป หาภรรยาแล้วบอกว่าศีลคืนไม่ได้แล้วต้องไปคืนกับพระพุทธเจ้า อย่างนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ไหนโอ้โหอยู่ไกลโพด อยู่ไกลเท่าไรก็ต้องไป งั้นไปคืนศีลซะ นายพรานอดทนทนไม่ได้ ก็เดินไป เดินไปในระหว่างทางนั้น ก็ได้ไปเจอในอันดับแรกเขาเรียกว่าเปรตงูเหลือม เปรตงูเหลือมมันอ่ะ ไอตัวมันอ่ะมันเป็นเปรต แล้วมันก็สามารถพูดอย่างคนได้เพราะว่ามันเป็นเปรตงูเหลือม มันอยู่ที่นั่นมาโอ้ยไม่รู้หลายพันปีแล้ว ยังไม่ได้ผุดได้เกิด มันก็เลยถาม นายพรานนั้นว่าแกจะไปไหนบอกว่าจะไปคืนศีลพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างนั้นไปถามพระพุทธเจ้าให้ด้วยนะ ว่าทำไมฉันจึงต้อง ข้าพเจ้าจึงต้องมาอยู่ที่นี่หลายพันปีแล้วทุกข์ทรมานเหลือเกิน นายพรานก็รับปาก เดินต่อไปก็ไปพบตะขาบ ตะขาบนั่นก็เป็นเปรตอีก บอกว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้ว ก็ไม่รู้ยังไม่ได้ จะไปผุดไปเกิด บอกนายพรานแกจะไปไหนบอกว่าจะไปคืนศีลพระพุทธเจ้า ก็ฝากไปบอกทีนะ ว่าฉันน่ะทำกรรมทำบาปอะไรไว้ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ นายพรานก็ รับปาก แล้วก็เดินต่อไป ก็พบพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินนั้นน่ะในเมืองอยู่ไม่ได้มันไฟติด ก็ต้องมานอนกระต๊อบเล็กๆอยู่ที่ชายป่า คนเดียว พระเจ้าแผ่นดินนั่น ก็ถามว่าเออไอ้หนุ่มเอ้ยแกจะไปไหน นายพรานก็บอกว่าจะไปคืนศีลพระพุทธเจ้า ทางไป ใน พระเจ้าแผ่นดินก็ เลยบอกว่าเออแกไป คืนศีลพระพุทธเจ้าก็ไปถามให้ทีว่าฉันเนี่ย เป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในบ้านในเมืองก็ไม่ได้มันไฟติด เราต้องมานอนอยู่คนเดียวอยู่อย่างนี้มันเป็นเรื่องอะไร นายพรานก็เลย เดินทางไป ไปจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไปถึงว่ากราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าได้รับศีลจาก สาวกของท่าน เวลานี้ข้าพเจ้าอยากจะคืนศีล ก็คืนไม่ได้เลยต้องมาคืนกับพระพุทธองค์ขอพระองค์จงรับศีลคืนด้วยเถิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านายพรานเอ๋ย แกได้ศีลเนี่ยมันดีแล้ว อย่าห้าตัวยังไม่พอต้องเอาอีกสาม แล้วจะได้เป็นแปด นายพรานก็ จนใจก็ ยังไงก็เมื่อพระพุทธเจ้าว่าไงก็ต้องเอาอย่างนั้น ก็เลยรับศีลพระพุทธเจ้าอีกสามข้อเป็นแปดคือหมายความว่า วันไหนเป็นวันพระก็จะต้องไปถือศีลแปดวันธรรมดาก็ถือศีลห้า ทีนี้เมื่อได้รับศีลเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ถาม ถึงเปรตงูเหลือมเปรตตะขาบแล้วก็พระราชาที่อยู่ใน ปลายนาทุ่งไร่ไปนา ว่าเขาทำกรรมอะไรไว้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ไปบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นายพรานก็จำเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับ เมื่อเดินทางกลับก็กลับไปถึง เปรตงูเหลือมก่อน เมื่อไปถึงเปรตงูเหลือมก็บอกเปรตงูเหลือมว่า เปรตงูเหลือมเอ้ยตั้งแต่ชาติก่อนแกเป็นเศรษฐีนะมีเงินเป็นร้อยเป็นพันไม่รู้กี่ละนับไม่ถ้วน และก็แกแกก็ขี้ตนีและแกก็ขี้เหนียว อ่าแล้วก็ไม่รู้จักทำบุญ แล้วเงินที่ได้มามันก็ไม่บริสุทธิ์ คือไปโกงไปคอร์รัปชัน ได้เงินมามากมายเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์เพราะทั้งโกงทั้งคอร์รัปชันสารพัดที่แกทำ เมื่อโกงเมื่อคอร์รัปชันแล้ว เงินเหล่านั้นมันก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อไม่บริสุทธิ์แล้วแกก็ไม่ทำบุญทำทานอะไรด้วยในที่สุดแกก็ต้องมาเป็นเปรตอยู่อย่างนี้ เอาเหอะเราไปรับศีลแปดมาแล้วบุญกุศลที่เราไปรับเนี่ยเราจะแผ่ส่วนกุศลให้กับพวกเธอ จงโมทนาเอา งูเหลือมก็ดีใจโมทนาบุญแล้วก็มอบเงินทั้งหมดให้แก่นายพรานนายพรานก็เลยเป็นเศรษฐี ขึ้นมาในทันทีเปรตก็เลยไปเกิดเป็นเทพ ต่อมาก็ไปหาตะขาบ แล้วก็บอกว่าตะขาบเอ้ยแต่ชาติก่อนนั่นน่ะ แก ไปทารุณโหดร้ายเอาดอกเบี้ยเกินไป ริบทรัพย์สินสมบัติคนอื่นเขามีเงินมีทองแล้วก็ ไม่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ให้เป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็เงินทองที่แกได้มานี่ มันไม่บริสุทธิ์ นอกจากจะโกงนอกจากจะคอร์รัปชันแล้วสารพัดที่แกทำเอามามีทางไหนที่จะได้คอร์รัปชันทางนี้เอาทางโน้นเดี๋ยวก็เอาทางโน้น เรียกว่า เอ่อเป็นผู้ที่ฉลาดนะแต่ว่าฉลาดฉลาดโกง แกก็เลยต้องมาเกิดเป็นตะขาบไอ้คนฉลาดโกงนี่ ยังไงยังไงเสียก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตแน่ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เรานะไปรับศีลแปดมาแล้ว แกจะจง อนุโมทนา อนุโมทนาศีลกับเราก็แล้วกัน เออ นะเปรตก็ตาขาบก็ดีใจ ว่าต่อไปฉันก็จะเลิก เกิดไปชาติใดชาติใดฉันก็จะไม่ไปโกงฉันก็จะไม่ไปคอร์รัปชันฉันก็จะปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตยุติธรรม ให้ประโยชน์แก่ตนและให้ประโยชน์แก่บุคคลผู้อื่นให้ประโยชน์แก่บ้านเมือง ฉันจะไม่โกงฉันจะไม่คอร์รัปชันอีกต่อไป เพราะว่าการมาเกิดเป็นเปรตนั้นมันทุกข์มันร้อนเหลือเกิน มันลำบากจริงๆใครไม่รู้ฉันรู้แล้วว่าฉันไปเกิดมาเป็นเปรตตะขาบเนี่ยฉันมีความทุกข์แค่ไหนเพราะฉะนั้นเงินทองอะไรต่างๆนั่นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านมันช่วยอะไรฉันไม่ได้เลย แต่นายพรานไปรับศีลมาแค่แปดตัวเท่านั้นก็ยังมาช่วยฉันได้ฉันจะอนุโมทนา ตะขาบเปรตตะขาบก็เลยโมทนา แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทพแล้วก็มอบเงินทั้งหมดให้แก่ นายพรานนั่น นายพรานคนนี้ได้นามว่าศิลสาเขาชื่อว่านายศิลสา ต่อจากนั้นไป นายพรานก็ได้ไปพบพระราชา พระราชา เมื่อไปพบพระราชาแล้ว ก็ได้กล่าวว่าท่าน ตั้งแต่สมัยชาติก่อนนั้นท่านก็เคยเป็นพระราชาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพระราชา มีความทารุณมีความโหดร้ายเผาบ้านเผาเมืองไปตีไปรบชนะแล้วก็ไปเผาบ้านเผาเมืองเขาหมด เเมื่อเป็นเช่นนั้น กรรมมันก็ตามทัน มาเป็นพระราชาในชาตินี้ ตัวก็อยู่ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีปราสาทสวยงามถึงแม้ว่าจะมี สิงคารบริวารสารพัดก็อยู่ไม่ได้เพราะเหตุที่ว่ากรรมของตนได้ทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่มีค่าทั้งหลายมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร ในเมื่อเราทำความชั่วแล้วเพราะฉะนั้นท่าน จงโมทนาการในศีลในการที่ข้าพเจ้าไปรับศีลแปดมา จากพระพุทธเจ้าโมทนาเอาเถอะ ใน พระราชาก็โมทนาเมื่อโมทนาเสร็จแล้วทุกอย่างก็ปกติ แล้วก็พาในพราน กลับไป ที่ปราสาท แล้วก็ พระเจ้าแผ่นดินนั้นก็มี ลูกสาวอยู่เจ็ดคนยังไม่ได้แต่งงานทั้งสิ้น ก็มอบลูกสาวเจ็ดคนให้นายพรานแล้วก็มอบราชสมบัติให้นายพราน นายพรานก็เลยกลับกลายเป็น มหาเป็นพระมหากษัตริย์ขึ้น ก็คิดถึงภรรยาเก่าภรรยาเดิม ว่าเป็นยังไง ควรจะมารับความสุขด้วย ก็เลยปลูกมันเทศอธิษฐาน เถามันเทศมันก็ไปพันเสา บ้านของภรรยาเดิม ภรรยาเดิมก็ตัดเท่าไรมันก็ไม่หมดตัดแล้วมันก็ออก ก็เลยตามเถามันเทศมาเพื่อที่จะขุดหัวมันเทศไม่ให้มันไปพันเสาบ้าน เมื่อตามมาถึงก็เดินมาถึงปราสาท เมืองนั้น ทีนี้พอเดินมาถึงแล้ว นายพรานนั่นก็บอก พระมเหสีทั้งเจ็ดคนว่านั่นน่ะพี่สาวของเธอมาแล้วจงพากันไปรับเถิดก็นุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งมา เมื่อนุ่งเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกมเหสีทั้งเจ็ดท่านก็ได้ไปอุ้มหรือว่าไปรับมาพี่สาวมามาถึงก็มาอาบน้ำและชำระกาย ให้เครื่องทรงแต่งตัวเพื่อจะให้เป็นพระมเหสีองค์ต่อไป แต่ว่า เมื่อเอาผ้ามานุ่งเอาอะไรมานุ่งเอาอาหารมาให้รับประทานกินก็กินไม่ได้มันไฟติดผ้าก็นุ่งไม่ได้มันไฟติดบอกว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้กูจะกลับบ้านตามเดิม ในที่สุดเธอก็ได้กลับบ้านไปตามเดิม อันนี้ก็พูดก็คุยกันมาคงจะเคยคุยมาหลายครั้งแล้วแต่ก็อยากจะให้ฟังอยากจะให้จำกันว่าการที่เราสร้างความไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่า มันทำแล้วทิ้งไป สร้างขึ้นมาแล้วมันกรรมไม่ดีเนี่ยมันยังต้องติดตามเราปะเรา เราอย่าได้ไปคิดว่าเรามีอำนาจเรามียศเรามียศสูงเรามีอำนาจเรามีเงินเรามีทอง แล้วก็ ยังจะโกงยังจะคอร์รัปชันยังจะทำความชั่วกันอยู่ยังไงเสีย บาปต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้เลือกว่าคนนี้จะเป็นนายใหญ่คนนี้จะเป็นนายเล็ก คนนี้จะเป็นคนใดคนนี้จะเป็นใครก็ตาม ถ้าทำแล้วทุกคนจะต้องไปรับกรรมเหมือนกัน เช่นเดียวกับการทำบุญ ทำบุญนั่นก็ไม่เลือกว่าคนนั้นจะยากดีมีจน หรือว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำบุญแล้วบุญนั้นก็ยิ่งจะส่งเสริมให้ต่อไปนอกจากว่าบุญที่เราได้ทำลงไปแล้วนี่มันจะเป็นปัจจัยให้เราได้มีดวงตาเห็นธรรมโดยการที่ว่าเราจะต้องไปรักษาศีล สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนี่แหละจะให้ไป ให้ความสุขสีเลนะโภคสัมปทาศีลนี่แหละที่จะให้คน ได้ ได้รับโภคสมบัติ คือเป็นเศรษฐี ศีลนี่แหละสีเลนะนิพพุติงยันติศีลนี่แหละที่จะให้คนไปถึงนิพพาน สีเลนะสุขติงยันติคนจะมีความสุขเพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทาคนจะเป็นเศรษฐีเพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ คนจะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะว่าเมื่อมีศีลแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมก็คือการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิแล้วสมาธิก็จะต้องเกิดพลังจิตเมื่อพลังจิตพอเพียงแล้วก็สามารถพิจารณาวิปัสสนา เมื่อเป็นเช่นนั้นก็สามารถทำจิตให้หลุดพ้นได้สวัสดี
สาธุ